เรียนทำโดยวิธีธรรมดาได้ นะแต่ในข้อนี้นักเรียนสามารถใช้สูตรลัดได้ determinant ของ adjoint A นะครับจะเท่ากับ det A ทั้งหมดยกกำลัง n ลบหนึ่งเน้นใช้สูตรลัดนี้เลยครับ ได้ไปกระแทกสองบรรทัดจบนะไม่มีเวลาทำให้ดูแล้ว นะ ต่อไปข้อหนึ่งร้อยสิบสอง หนึ่งร้อยสิบสองตอบข้ออะไรหนึ่ง สอง สาม สี่ตอบข้ออะไร คำตอบคือข้อสี่ นะข้อสี่นะฮะข้อหนึ่งร้อยสิบสาม ตอบ ข้อ สอง หนึ่งร้อยสิบสี่ตอบข้อ สี่ หนึ่งร้อยสิบห้าตอบข้อ หนึ่งร้อยสิบห้าตอบข้ออะไรฮะ สอง หนึ่งร้อยสิบหกตอบ สองรู้สึกจะผิดกันหมดเลยนะเนี่ย หนึ่งร้อยสิบเจ็ดตอบ ตอบ สาม หนึ่งร้อยสิบแปดตอบ หนึ่งร้อยสิบแปดตอบ ไหนแค่ตอบข้อหนึ่ง โอ้น้อยมากข้อสอง ก็เยอะขึ้นข้อสาม เอ้ยพวกเดาข้อสามเยอะข้อสี่ เอาเยอะเหมือนกันคำตอบคือข้อหนึ่งนะ อ่าเดี๋ยวครูให้วิธีคิดนักเรียนนิดนึงฮะ หนึ่งร้อยสิบแปด เรียนใช้สูตรนี้ เรียนใช้สูตรนี้ฮะจำนวนฟังก์ชันทั้งหมด A ไป B เนี่ย จำนวนฟังก์ชันทั้งหมด A ไป B ให้เรียนใช้สูตรนี้เลยนะครับ เอ็น บี ยกกำลัง เอ็น เอ เอ็น บี ยกกำลัง เอ็น เอ เอ็น บี นี่คือสี่ตัว เอ็น เอ คือสาม เอ็น บี คือจำนวนสมาชิกของเซต B นะเซต B มีสี่ตัวแล้วก็ เอ็น เอ ก็คือจำนวนสมาชิกของเซต A มีสามตัวสี่กำลังสามได้เท่าไหร่ครับ สี่กำลังสามได้หกสิบสี่ นี่คือจำนวนฟังก์ชันทั้งหมดจาก A ไป B นะ เอ็น บี ยกกำลัง เอ็น เอ แต่ว่าข้อ ข้อสอบถามว่าไม่เป็นฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งเพราะฉะนั้นให้เรียนไปหาจำนวนฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่ง จำนวนฟังก์ชัน หนึ่งต่อหนึ่ง หนึ่งต่อหนึ่งใช้สูตรลัดเลยนะครับ เอ็น บี permutation เอ็น เอ รู้จัก permutation ไหม permutation ได้เรียนเรียนเรื่องการนับหรือยัง วิธีการนับการจัดลำดับจัดหมู่ เรียนหรือยัง เรียนอยู่มอะไร มสาม การนับยังไม่เรียนใช่ไหม permutation เรียนจำวิธีลัดไว้นะจำนวนฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งจาก A ไป B หาจากสูตร เอ็น บี permutation เอ็น เอ นะครับ ที่หายังไงอ่าโอเคนะ เอ็น บี เอ็น บี มีกี่ตัวไปดู เอ็น บี ก่อน เอ็น บี มีกี่ตัว ดู เอ็น บี มีสี่ตัวเพราะฉะนั้น permutation ก็คือมันจะคูณด้วยตัวเลขที่ลดลงทีละหนึ่ง ลดลงทีละหนึ่งกี่ครั้งก็ไปดู เอ็น เอ มีสามมีสามตัวก็คือสามครั้ง นะก็คือสี่คูณสามคูณสอง ดูที่ เอ็น บี เป็นหลักนะ เอ็น บี มีสมาชิกสี่ตัวมันจะคูณด้วยตัวเลขลดลงทีละหนึ่งแต้ม คราวนี้มันลดลงทีหนึ่งแต้มนี้ต้องคูณทั้งหมดกี่ครั้งก็ไปดูที่ เอ็น เอ เอ็น เอ มีสมาชิกสามตัวก็คูณกันทั้งหมดสามครั้ง ถ้า เอ็น เอ มีสมาชิกสองตัวก็คูณกันทั้งหมดกี่ครั้ง สองครั้งนะฟังหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่าใครได้ไปก็โอเคนะเอาไปใช้ประโยชน์สี่ สาม สิบสอง สิบสอง สอง ยี่สิบสี่ครับ นักเรียนต้องการหาที่ไม่ใช่หนึ่งต่อหนึ่งก็เอาทั้งหมดตั้งแล้วลบหนึ่งต่อหนึ่งออกนะทั้งหมดตั้งลบหนึ่งต่อหนึ่งทั้งหมดคือหกสิบสี่ หนึ่งต่อหนึ่งคือเท่าไหร่ยี่สิบสี่เพราะฉะนั้นคำตอบคือหกสิบสี่ลบยี่สิบสี่ครับ ที่ไม่เป็นหนึ่งต่อหนึ่ง นะเพราะฉะนั้นนะ ไม่เป็นหนึ่งต่อหนึ่งก็จะเท่ากับหกสิบสี่ลบยี่สิบสี่ได้เท่าไหร่ฮะ เออคำตอบก็คือสี่สิบคือข้อหนึ่งนั่นเอง นะนี่คือข้อที่หนึ่งร้อยสิบแปดนะบังเอิญไม่มีเวลานะก็ไม่สามารถอธิบายละเอียดให้ได้ ข้อหนึ่งร้อยสิบเก้าตอบอะไรฮะ ไหนใครตอบข้อหนึ่ง ใครตอบข้อหนึ่งฮะ โอเคมีน้อยข้อสอง มีหน่อยหนึ่งข้อสาม มากขึ้นข้อสี่ ก็อีกหน่อยหนึ่งคำตอบคือข้อสี่ฮะ นะ หนึ่งร้อยสิบเก้า หนึ่งร้อยสิบเก้าเขาบอกว่ามี จุดทั้งหมดเจ็ดจุดจะสร้างรูปเหลี่ยม นะได้เท่าไหร่วิธีการก็คือ จำนวนวิธีในการสร้างสามเหลี่ยมได้กี่วิธี นักเรียนมี นักเรียนถามถามนิดนึงฮะสามเหลี่ยมต้องใช้กี่จุด สามจุดสี่เหลี่ยม สี่จุดห้าเหลี่ยมห้าจุดหกเหลี่ยมหกจุดเจ็ดเหลี่ยมเจ็ดจุดมีทั้งหมดเจ็ดจุดเอามาสร้างรูปเหลี่ยมได้กี่วิธีก็คืออาจจะสร้างได้ตั้งแต่สามเหลี่ยม ไปเรื่อยๆจนทั้งถึงกี่เหลี่ยมเจ็ดเหลี่ยมเพราะฉะนั้นการสร้างสามเหลี่ยมก็คือจะต้องไปเลือกจุดมาสามจุดจากทั้งหมดเจ็ดจุดโดยใช้ combination รู้จักใช่ไหม combination คือการจัดหมู่ เพราะฉะนั้นเรียนจะได้จำนวนวิธี หรือจำนวนรูปเหลี่ยมนะฮะ จำนวนรูปเหลี่ยมก็จะเท่ากับเจ็ดเลือกสาม เจ็ดเลือกสามนี่คือสร้างสามเหลี่ยมนะ หรือเจ็ดเลือกสี่คือสร้างสี่เหลี่ยมหรือเจ็ดเลือกห้าคือสร้างห้าเหลี่ยมหรือเจ็ดเลือกหกคือหกเหลี่ยมหรือเจ็ดเลือกเจ็ดคือเจ็ดเหลี่ยม นี่ฮะ แต่ว่าเราไม่ต้องมานั่งกระจายสูตร combination เพราะถ้าเรามากระจายสูตร combination เนี่ยก็จะเสียเวลานักเรียนก็ไปใช้ทฤษฎีที่เรียกว่า binomial theorem หรือทฤษฎีบทวินาม ทฤษฎีบทวินามง่ายมากเลยก็คือมันจะมีสูตรอยู่ว่า เจ็ด ซี ศูนย์ บวก เจ็ด ซี หนึ่ง บวก เจ็ด ซี สอง บวกไปถึง เจ็ด ซี เจ็ด คือ สองกำลังเจ็ด ใช่ป่ะ จำได้ไหม ไหนใครเรียนแล้วมามั่งยกมือสิ อ่าไม่มีใครเรียนเลยดีมาก นะ เพราะฉะนั้น สงสัยต้องมาเรียนมาม่านะเนี่ย ดูท่าทางเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยก็คือนักเรียนก็ไปใช้สูตร ก็จะมีค่าเท่ากับสองกำลังเจ็ดลบด้วย เจ็ด สี่ ศูนย์ ลบด้วย เจ็ด สี่ หนึ่ง ลบด้วย เจ็ด สี่ สอง ที่ต้องใช้ตัวนี้เพราะว่าเรามีสูตรว่า เจ็ด สี่ ศูนย์ บวก เจ็ด สี่ หนึ่ง บวก เจ็ด สี่ สอง บวกได้ถึง เจ็ด สี่ เจ็ด มันคือสองกำลังเจ็ด เพราะฉะนั้นพอเราย้ายข้างมาปั๊บมันก็ไปลบออก นั่นเองไปใช้สูตรนี้นะฮะ ใช้สูตรนี้ฮะ เจ็ด สี่ ศูนย์นะฮะ บวก เจ็ด สี่ หนึ่ง บวก เจ็ด สี่ สอง บวกไปเรื่อยถึง เจ็ด สี่ เจ็ด เนี่ยนะมันจะเท่ากับสองกำลังเจ็ด นะจะเท่ากับสองกำลังเจ็ด เพราะฉะนั้นถ้าเกิดนักเรียนมี เอ็น ซี ศูนย์นะ บวก เอ็น ซี หนึ่ง บวกไปเรื่อยถึง เอ็น ซี เอ็น นักเรียนจะได้อะไรครับ นักเรียนได้สองกำลังอะไร เอาบอกสองกำลังลอกอย่าถาม กำลังอะไร ฮะกำลังอะไร กำลัง n ถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการหาส่วนที่เหลือเราก็แค่ย้ายตัวนี้ย้ายข้างไปก็ไปลบออกไงใช่ป่ะ ใช่ไหมนะเหมือนกันฮะเมื่อกี้เราต้องการหาอะไร ตั้งแต่ เจ็ด สี่ สาม ถูกไหมเราเริ่ม เจ็ด เจ็ด สี่ สาม เพราะฉะนั้นเราก็เอาสองกำลังเจ็ดตั้งแล้วเราก็ลบตัวนี้ออกไป นะ ซึ่งแน่นอนฮะสองกำลังเจ็ดก็ไปคิดเลขออกมาสองกำลังเจ็ดได้เท่าไหร่ สองเจ็ดได้เท่าไหร่ฮะ เอาสองคูณกันเจ็ดครั้งฮะงงแล้ว ได้เท่าไหร่หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ลบเจ็ด สี่ ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ได้เท่าไหร่ครับ มีเจ็ดจุดเลือกมาศูนย์จุดก็คือไม่เลือกเลยใช่ไหมก็คือได้กี่วิธีวิธีเดียวคือไม่เลือกเลยลบ เจ็ด สี่ หนึ่ง เจ็ด สี่ หนึ่งได้เท่าไหร่ ได้เจ็ดลบ เจ็ด สี่ สองได้เท่าไหร่ เจ็ด สี่ สองได้เท่าไหร่ครับ ยี่สิบเอ็ด คำตอบคือเก้าสิบเก้าฮะ ไอ้ combination นักเรียนรู้ไหมเนี่ย นักเรียนรู้จักไหมไอ้ตัวเจ็ดที่ครูพูดใน เจ็ด สี่ หนึ่ง เจ็ด สี่ สองเรียนรู้จักไหมเรียนหาเป็นไหม ที่ไปกระจายเป็น factorial หาเป็นไหมเป็นนะโอเคนะ อ่ะสุดท้ายแล้ว สุดท้ายแล้วพี่เขารอ สุดท้ายนักเรียนร้อยยี่สิบตอบข้ออะไรหนึ่งสองสามสี่ข้อ ใครตอบข้อหนึ่ง อ่ะมีบ้างสอง สาม สี่เออห้องนี้ไปสอบนี่มันจะเป็นยังไงนะเนี่ย มันไม่มีทุกข้อเลยนะเพราะคำตอบคือข้ออะไรนะสาม นะ โอเคนะก็ไม่มีเวลาอธิบายก็ขออวยพรให้โชคดีนะครับวันนี้ก็หอมปากหอมคอนะครับสวัสดีครับ